สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนวันละนิดอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ดูบทสนทนาในร้านผลไม้กันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูคำศัพท์ ชนิดของผักและผลไม้กันค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ Plátano el plátano กล้วย Limón el limón มะนาว มะนาวเทศ มะนาวชนิดนี้จะเป็นมะนาวที่ลูกสีเหลืองนะคะ Lima la lima มะนาว มะนาวชนิดนี้ก็เป็นมะนาวที่มีลูกเป็นสีเขียว Pomelo el pomelo ส้มโอ Mandarina la mandarina ส้มแมนดาริน Ciruela la ciruela ลูกพลัม Papaya la papaya มะละกอ Kiwi el kiwi ลูกกีวี Sandía la sandía แตงโม Uva la uva องุ่น Coco el coco มะพร้าว Manzana la manzana แอปเปิ้ล Melón el melón แตงเมลอน Naranja la naranja ส้ม Caqui el caqui ลูกพลับ ลูกคากิ Piña la piña สับปะรด Pera la pera ลูกแพร Melocotón el melocotón ลูกพีช Higo el higo ลูกมะเดื่อ Frambuesa la frambuesa ราสเบอร์รี่ Maracuyá el maracuyá เสาวรส Aguacate el aguacate อะโวคาโด Granada la granada ทับทิม Fresa la fresa สตรอเบอรี่ Cereza la cereza เชอรี่ Mora la mora แบล็คเบอร์รี่ Arándano el arándano บลูเบอร์รี่ Níspero el níspero ปีแป ผลไม้ชนิดนี้แอดก็ไม่แน่ใจว่าชื่อปีแปจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่เคยเห็นที่เมืองไทยนะคะ แอดก็เคยกินเคยเห็นแต่แต่ที่นี่นะคะ มาดูคำศัพท์ชนิดของผักกันนะคะ ถึงแม้ว่าร้านขายผลไม้จะชื่อว่า frutería ที่มาจาก fruta ที่แปลว่าผลไม้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ร้านขายผลไม้ก็จะขายผักด้วยนะคะ มารู้จักคำศัพท์กันเลยค่ะ Calabaza la calabaza ฟักทอง Pimiento el pimiento พริกหยวก Pimiento rojo el pimiento rojo พริกหยวกแดง Pimiento verde el pimiento verde พริกหยวกเขียว Pimiento amarillo el pimiento amarillo พริกหยวกเหลือง Lechuga la lechuga ผักสลัด Maíz el maíz ข้าวโพด Tomate el tomate มะเขือเทศ Cebolla la cebolla หัวหอม Repollo el repollo กะหล่ำปลี Col el col กะหล่ำปลี Patata la patata มันฝรั่ง Alcachofa el alcachofa อาร์ติโชก Judía verde la judía verde ถั่วแขก ผักชนิดนี้นะคะก็จะมีลักษณะคล้ายกับถั่วฝักยาวนะคะ แต่ฝักเขาจะสั้นกว่าและผิวเขาจะหยาบกว่านะคะ Coliflor la coliflor กะหล่ำดอก Espárrago el espárrago หน่อไม้ฝรั่ง Pepino el pepino แตงกวา Berenjena la berenjena มะเขือ Puerro el puerro
ต้นกระเทียม
Apio, el apio ขึ้นฉ่ายฝรั่ง Zanahoria, la zanahoria แครอท Cilantro, el cilantro ผักชีฝรั่ง Eneldo, el eneldo ผักชีลาว Menta, la menta สาระแหน่ Albahaca, la albahaca โหระพา Albahaca de limón, la albahaca de limón แมงลัก Calabacín, el calabacín บวบ Cebollino, el cebollino ต้นหอมเล็ก ก็จบไปแล้วนะคะวิดีโอคำศัพท์ชนิดของผลไม้และผักต่างๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ